คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง เอ็นดู รูบี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวของกินิเวีย รูบี้ และน้องจอย โดยทั้ง สาม ได้อาศัยอยู่บ้านกับผู้ชายคนหนึ่ง โดยผมก็ได้บังเอิญไปเจอเรื่องนี้มาในเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่มีรูปหัวใจสีชมพูแต่บางครั้งก็สีดำ โดยเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ปวดตับมากสำหรับใครที่จิตอ่อนก็กดข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลยเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะปวดมือข้างขวาแบบไม่รู้ตัวพอเปิดเรื่องมาเนี่ยแล้วก็มาเจอกับจอยที่กำลังเดินเที่ยวกับผู้ชายปริศนาคนหนึ่ง โดยที่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยได้ทำดีกับจอยไม่ว่าจอยอยากได้อะไรผู้ชายคนนั้นก็ยอมซื้อให้ตลอด พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยน้องจอยก็เอาของที่ผู้ชายซื้อให้มาอวดรูบี้และกินิเวีย พอวันต่อมาเนี่ยผู้ชายปริศนาคนนั้นก็ได้ชวนกินิเวียไปเที่ยวต่อ และก็ทำดีกับกินิเวียอย่างกับน้องจอยเลย ไม่ว่ากินิเวียอยากกินอะไรผู้ชายคนนั้นก็จัดให้ตลอด พอกลับมาถึงบ้านกินิเวียก็ได้มาเล่าให้รูบี้ฟัง จนกระทั่งรูบี้รู้สึกน้อยใจว่าทำไมผู้ชายปริศนาคนนั้นไม่ชวนเธอไปเที่ยวบ้าง และเวลาก็ได้ผ่านไปวันแล้ววันเล่าจนรูบี้ทนไม่ไหวได้หนีออกจากบ้าน และเรื่องราวหลังจากนี้เนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะเล่าต่อได้แล้ว เพราะมันเป็นอะไรที่เศร้ามากๆ จนผมน้ำตาแตก แต่สำหรับใครที่จิตแข็งหรือว่าไม่กลัวตับแตกเนี่ยก็พิมพ์ไปเลยว่า เอ็นดูรูบี้พร้อมกับคำว่าโด